โอ้มาไกลเลยวันนี้ สวัสดีครับเจอแล้วครับ อ๋อมาหามาด้วย
เป็นใช่ไหมพนมเปญ ตำรวจรับไปเลย อันนี้พนมเปญหรือสีนุ
เปียโน
ครับ ครับ พี่โอ๋พี่โอ๋ป่วยนะสวัสดีครับน้อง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 แย่คุณมาหายดียัง ตู้หายดียังอ่ะ ยังไม่ดีเหรอ
โอเค
แล้ววันนั้น
ไปรักษา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปให้หมอดูต่อนะครับนะเดี๋ยวไปดีครับดีครับ
เอาประธานรุ่น ขอบคุณมาก่อน อันนี้อยู่หกหกเดือน
ทางรุ่น
หมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม โอเค
โอเค
ครับ
ครับผม
ครับผม
แล้วยังไงฮะเนี่ยเดินทางนั่นเลยเหรอ
เดินทางครับ
ขยัน
ไม่เป็นไรครับ
ทำงานไม่หยุดเลยเสาร์อาทิตย์นั่น
ยินดีครับยินดีครับ ก็ ครับครับครับ เพราะแนวชายแดน นะครับ
อยากให้ท่านบอกคนไทยสักนิดหนึ่งว่าถ้าหลบเข้าไปแบบนี้ พอเข้าไปแบบออกมามันจะออกยากไหมคะท่าน
ก็เป็นเอ่อต้องเข้าเข้าใจว่าประเทศเรามีกฎหมาย
อะไรอย่างนี้ครับ
เบอร์โทรศัพท์ที่เราได้มาเราได้มาจากไหนครับเราได้มาจากไหน เออกลุ่มเบอร์โทรศัพท์ใครเป็นคนหามาให้
ใครเป็นคนหาให้ครับ ก็คือเขาจะยิง ad เอาครับยิง ad สุ่มเอาครับยิง ad สุ่มแต่ละ ว่าจะเจอใครถ้าเจอแล้ว
ตามยอดเลยเขาสั่งให้ทำ
น้องคนเดียวเลย
คนเดียวต้องทำยอดให้ได้วันละสองล้าน
ต่อน้องคนเดียว
ตอนหนึ่งคนใช่
แล้วถ้าไม่ได้ล่ะถ้าน้องทำไม่ถึงล่ะ
ถ้าทำไม่ถึงเขาก็ไม่ให้เราทำ